ตอนนี้ ยี่สิบสอง องศา
เรามาถึงห้วยน้ำดังก็ประมาณห้าโมงนะครับห้าโมงกว่า อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเป็นจุดจุดหนึ่งที่มีทะเลหมอกที่สวยงามอีกจุดหนึ่งครับ ถ้าเกิดในช่วงฤดูฝนฤดูหนาวอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าช่วงฤดูฝนแรกๆจะอุทยานเขาจะปิดครับไปมารอบหนึ่งเข้ามาได้อย่างเดียวครับ แต่ก็ไม่ไม่ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์เพราะว่าทั้งหมอกทั้งฝนทั้งลมมันอันตรายอยู่ครับค่อนข้างอันตรายจะมีเวลาเปิดปิดอยู่ครับมันจะเปิดน่าจะช่วงตุลาตรงนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าน่ากางเต็นท์มากครับ เพราะว่าป่าไม้รอบๆข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่ครับ บรรยากาศก็โคตรชิล
ห้วยน้ำดัง ณ เพลานี้ ทั้งลมทั้งฝนทั้งหมอก ไม่เห็นอะไรเลย <laughs>